วันนี้พบกับโบโบเจอนี่นั่นเจอไหน 안녕하세요 อโยอันยาอ๋อไปละมึงไวเกินกับโบโบเจอนี่ สวัสดีครับคุณผู้ชม เรื่องราวในวันนี้เป็นทริปแรกนะคะ ที่ดิฉันจะไปเที่ยวต่างประเทศตั้งแต่คบกับแฟนที่ชื่อคุณอิงมา แล้วเขาไม่ไปด้วย ฉันไปคนเดียว ไม่ใช่ค่ะ ไปกับเพื่อน ไปกับเพื่อนมหาลัยนะคะ มสว การแสดง การแสดง มสว ไปพบความแตกต่างกันเลย นี่ขนาดแค่ที่เริ่มสนามบินนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเวลากระเทยหรือไม่ ทุกคนนัดกันสี่ทุ่มนะคะ ดิฉันเกือบสี่ทุ่มฉันมาถึงแล้ว จะไม่กระเทย อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ วันนี้เราจะบินไปกับ Air Asia แล้วก็ไปเกาลัดค่ะ ไม่มีนะประเทศเกาลัดอะไปเกาหลีค่ะ เดี๋ยวไปรอดูเจอเพื่อนๆกันนะจ๊ะ ใครเป็นผู้ร่วมทริปบ้าง และนี่ความเศร้า คุณอิงมาส่ง แต่คุณอิงไม่ได้ไป คุณอิงหันมา say hi หน่อย ไม่ได้ไปหรอทริปเนี้ย เอาตัวเองยัดใส่กระเป๋าไปเลยได้ไหม ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณซีแก้มค่ะ เริ่มเลยค่ะ
อุ้ยหน้าตากูเหมือนผีน้อยมาก
อุ้ยน่ากลัวมาก ใครที่เป็น เอฟ ซี Gadget นะคะเลดี้ปังเลดี้ปัง ไปกันเลยค่ะ ไปหน้ายมราชมากค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะถ่ายกระเป๋ากันนะคะ แล้วก็ไปที่ Seoul Station เพื่อฝากกระเป๋าใบใหญ่เอาไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะกลับมาโซล แต่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปปูซานกันก่อน ปูซานจะสวยแค่ไหนโมไม่เคยไปนะ ครั้งแรกในชีวิต ตื่นเต้นมาก แต่ตอนนี้ก็หิวมากค่ะ ก็คือไปเที่ยวเกาหลีมาเธอ แล้วรอบนี้ไปกับเพื่อนๆ เอาจริงนี่คือการไปเกาหลีในรอบแบบสามปีมั้งโมไม่ได้ไปเกาหลีมานานมากแล้ว ปกติเมื่อก่อนนะชอบมาก แล้วจะไปแบบปีละครั้ง แต่หลังๆ พอเจอญี่ปุ่นเข้าไป ติดใจญี่ปุ่นนะดิ เข้าใจเรื่องปะเธอ แล้วฉันอะเพิ่งเคยไปปูซานครั้งแรก ปกติฉันไปเกาหลีก็คือไปโซลอย่างเดียว เข้าใจปะ รอบนี้ไปปูซานเพราะว่าเพื่อนน่ะอยากพาไปเขาน์ดาวน์ที่นั่นมาก ก็เลยได้มีโอกาสกินอะไรใหม่ๆที่เกาหลีเยอะเหมือนกันนะ รอบเนี้ย ก็เริ่มจากการที่ถ้าเอาเป็น category ขนมนะ ก็คือไปกินเนี่ยแหละ เขาเรียกว่าเอ่อไดฟูกุ ซึ่งร้านนี้ความจริงมีหลายสาขาเหมือนกัน คือสังเกตแล้วเกาหลีอะถ้าอะไรเลิศๆอะเขาก็จะมีหลายสาขาเข้าใจปะและอันเนี้ยเขาอยู่ที่สถานีรถไฟเลย อยู่ที่ Seoul Station เขาเรียกก็คืออยู่ที่สถานีรถไฟกลาง feel feel หัวลำโพงบ้านเราอะเข้าใจปะเอออย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็เอ่อมีหลากหลายไส้มาก แล้วเขาก็จะห่อมาเป็นเหมือนห่อกระดาษ เข้าใจไหมเหมือนทำมาเหมือนเหมือนห่อกระดาษอะไรเงี้ย นั่นแหละ ซึ่งมันมีไส้ผลไม้เยอะมาก มีไส้ช็อกโกแลตดูไบด้วยนะ เออ เกาหลีตอนเนี้ยกำลังฮิตเลย น่าจะเพิ่งฮิตมั้ง ทุกขนมทุกอย่างอ่ะจะมีรสชาติช็อกโกแลตดูไบหมด อืม อืม
เอ้าล็อกหน้าฉัน
อืม
ปากทุกคนตอนนี้
เย่ ทำถึงค่ะ
ถั่วแดงหวานอะ
อร่อยนะแป้งดี
อร่อยแป้งดี
สตรอเบอรี่เขาก็อร่อย แป้งไดฟูกุของเกาหลีอ่ะเขาจะมีความบางห่อแป้งบางมากแล้วก็มีไส้ด้านในแล้วก็เป็นเน้นผลไม้ด้านในนะคะซึ่งรสชาติที่โบเลือกซื้อมากินอ่ะก็คือช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ผู้ยอมรับเลยนะสตรอเบอรี่เขาอร่อยจริงๆสตรอเบอรี่เกาหลีมันมันฉ่ำอ่ะแล้วกินในบรรยากาศที่มีความอากาศเย็นแบบประมาณแบบลบสามอ่ะเข้าใจปะ มันฟินแล้วก็ถามว่าถ้าให้เป็นคะแนนเต็มสิบอ่ะตัวไดฟูกุอันเนี้ยก็จะประมาณสักแปดละกันไม่ได้แบบโอ้ย the best เมื่อวันแต่มันอร่อยตรงผลไม้สดค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยไปแล้วไปแรงอ่ะ
เร็วมาก
ไอ้แกไม่ยอมเลย
อีแกมึงไม่ได้กับกูเลยเอาใหม่นิดนึงเราต้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปแล้วมึงแรงเกินกำลังจะเดินทางไป busan เป็นเวลาประมาณสามชั่วโมงไหมสามชั่วโมง Big nap ค่ะหลับยาวๆไปอีกหนึ่งตื่น
เป็นรถไฟที่วิ่งด้วยความเร็ว สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จริงป่ะคือถือว่าเร็วมากในที่นี่
เร็วมากเร็วมากเป็นแบบ
แต่ว่ามันก็จะมีแบบเวอร์ชันช้าด้วยก็จะถูกลงมากว่านี้หน่อยนะคะ
ใช่ ใช่อันนี้ชั้นหนึ่งแบบเร็วสุดประมาณแบบน้องๆน้องๆชิน
อันนี้คือ เปรียบเทียบก็คือเหมือนชินคันเซ็นน้องๆเลยเป็น
น้องๆชินคันเซ็น
sis เป็น sis ของชินคันเซ็นนะคะ
เป็นซิสเป็นซิส
busan ไปรถไฟเออไม่คืออย่างบอกอะไปลง Seoul Station ก่อนเพื่อที่จะฝากกระเป๋าใบใหญ่และเอาแค่กระเป๋าใบเล็กไปเพราะว่าเราจอง เค ที เอ็กซ์ มันก็จะเป็นเหมือนรถไฟเร็วอะที่จะไปแต่ว่าก็ใช้เวลาสามประมาณสามชั่วโมงนะประมาณนั้นนะคะพอไปถึง busan วันแรกก็จะแบบเย็นๆและประมาณแบบเกือบทุ่มอะกว่าจะไปพอไปลงสถานีรถไฟที่ busan เสร็จปุ๊บก็ต้องนั่งแท็กซี่ต่อกลับมาที่ที่พักเพราะว่าผู้บัวเลือกพักเป็น AirBnb เรียกได้ว่าเดินทางมาทั้งวันนะคะเพื่อ busan และเราก็จะมาเขาน์ดาวน์กันที่ busan และนี่คือห้องพักที่เราเลือกกันไว้เราจองใน Airbnb นะคะทุกคน มันจะตรงปกไหมนะเริ่มเลย จ้าเอ๊ ห้องสะอาดมากนี่ดูนะคะเปิดมาด้วยมีความมี เขาเรียกว่าอะไร slipper ให้นะคะ ไปพบเจอห้องน้ำกันก่อนเลย แล้วมีคนเข้าจริงอยู่ด้วยนะคะตอนนี้ อันนี้ห้องอาบน้ำดูดีมากมีแบบ body wash มีใดๆไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยห้องน้ำสะอาดมากจ้าเอ๋ นี่แม่บ้านนะคะพี่แม่บ้าน ที่โบกรีที่สุดนะมุมเนี้ยคือเรามากันสี่คนไงตี้กับเพื่อนเลิศๆแล้วเธอดูมุมครัว มีเตาอบพูดตรงฉันอยากยกโบบราวมาไว้ตรงนี้ มีน้ำกดนะคะเป็นน้ำกรองแบบเลิศๆเตาไฟฟ้าแก้วเขียงเครื่องครัวคือชีพอไม่ทำคอนเทนต์สุดๆและไปหาที่น้องตุ๊ ปึ้ง น้องตู่ปึ้ง ห้องนอนเห็นวิวสะพาน สะพานอรหันต์นี่คือนอนสี่ นอนสี่นะคะ อย่างนี้เข้าค่าย feel นี้ ที่พักคือแบบถือว่าประทับใจเลยนะ ห้องคือห้องพักสะอาดกว้างประมาณหนึ่ง มีพื้นที่ตรงกลาง มีของจุ๊บจิ๊บใช้สอย มีเครื่องครัวให้ใช้ มีอะไรอย่างเงี้ย คือค่อนข้างครบและสะอาดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ถือว่าประทับใจมาก แต่ดันมี conflict ซึ่ง conflict คืออะไรรู้ไหม conflict คือพอไปถึงสรุปที่พักน่ะ มองไม่เห็นโดรน เพราะว่ามันดันอยู่ข้างหลัง เหมือนเพื่อนกะกะระยะผิดนิดนึงอะกะระยะจองประมาณว่าคือถ้าคือถ้าจะนั่นอะคือต้องอย่างเงี้ยแล้วโดรนก็จะไปเป็นอย่างงู้นอะแล้วมันจะมองไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างอะเข้าใจปะว่าโดรนบินเป็นรูปอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ได้แล้วผิดความตั้งใจก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยแต่ก็ยังเจอเรื่องดีๆ คือโชคดีที่มันยังเป็นที่พักที่สวย Airbnb นี้ได้ไปเลย สิบ คะแนนเต็ม แต่ว่าข้อเสียคืออาจจะไม่ตรงกับจุดที่เราอะอยากจะมาเขาน์ดาวน์สักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าได้โอเคมากๆแล้ว ให้ดูวิว ให้ดูวิว อุ้ยหนาวมาก นี่ นี่คือวิวนะคะ แล้วก็ถือว่าเดินไปจุดนั้นก็ไม่ได้ไกล เหมือนประมาณว่าต้องเดินไปเขาดาวน์ประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้ไกลมากอะไรเงี้ย ก็เลยวันเขาดาวน์จริงก็เลยต้องเดินไปกันไปรวมตัวตรงนั้น แล้วก็สวยจริงๆ บรรบรรยากาศคือประทับใจมาก เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไปเขาดาวน์ที่ปูซานนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็แบบคือคนไปเยอะมากนะ แล้วก็ทุกคนคือไปเพื่อไปดูโดรนจริงๆอะพอห้าสี่สามสองหนึ่ง Happy New Year เห็นโดรนบินบินทุกคนเสร็จแยกย้ายเดินกันซึ่งเขาทำไว้ดีมาก คือมี story เรื่องราวแล้วก็สวยมาก
Three two one อุ้ยสวยมาก
ประทับใจมาก แล้วก็เนี่ยพอยิ่งมากับเพื่อนๆเนาะ มันก็เป็น feel แบบ เออ มันเป็นอีก feel นึงปกติไม่ค่อยได้เขาดาวน์กับเพื่อนๆเลยนะคะ ปกติก็จะไปกับแฟน อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ไปเขาดาวน์ที่บ้านแฟนนะคะ ที่แบบว่าบ้านโป่งเนาะ ก็คือจะไปกับครอบครัวแฟนอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นเธอก็ถือว่าเป็นปีใหม่ที่เลิศนะ คือด้วยความปูซานเขาเป็นเมืองริมทะเลเนาะ อาหารทะเลเขาก็ต้องดังมากอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีเหมือนเป็นเหมือนเป็นตลาดปลาเลย อันเนี้ยเรียกว่าเรียกได้เลยว่าตลาดปลาเพราะตลาดจริงๆ เป็นแบบเป็นเหมือนเขาทำเป็นเหมือนตึกห้างเลยนะ แล้วก็จะเป็นที่ขายอาหารทะเลเท่านั้น แล้วชั้นล่างอ่ะจะเป็นตลาดเลยแต่ละร้านเข้าใจปะเป็น feel ร้าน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 แล้วก็เรียกลูกค้าเหมือนที่ไทยเลย แบบให้เข้ามาเลือกให้เข้ามาเลือกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างบนก็จะมีร้านของแต่ละคนอยู่ข้างบนเป็นโต๊ะนั่ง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 แล้วเราก็สามารถบอกเขาว่าเราไปเลือกข้างล่างเนี่ยแล้วก็ขึ้นมา cooking ข้างบนได้เลยว้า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 ย
I
อ่า
อร่อยอร่อยมากอร่อยมากๆ
อร่อยมาก
Okay, this one how much how much
โอเค ห้าหมื่
fifteen thousand won.
น
ตัวละพัน
ขอตัวละพันนะจ๊ะ
ตัวเท่าไหร่นะ
ตัวละพัน
พันบาท อร่อยมากๆครับ
อร่อยมากๆครับ ความจริงอะสามารถขึ้นมาแล้วก็สั่งแบบสำเร็จอย่างนี้ได้เลย
ก็
แต่ว่าถ้าอยากไปเลือกเองอย่างเงี้ยเออไปเห็นกับตาอย่างเงี้ย
ไม่แล้ว ความไปเห็นกับตาคือได้ของแถมอืมอันนี้ไม่ได้
ใช่ใช่ชีจะแบบเอ้ยเห็นเราสั่งเยอะเห็นเราอะไรเขาก็แถมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน สิ่งที่ตั้งใจไปกินอะที่เพื่อนตั้งใจพาไปกินอะก็คือปลาหมึก เข้าใจปะไอปลาหมึกดึบอะไอปลาหมึกที่มันสดๆแล้วก็ดึบๆอะใช่ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ดูขนาดนะเพราะรีบเคี้ยว <laughs> กลัว แล้วช่วงนั้นอะเป็นปากบวมด้วย <laughs> ปากกลับมาบวมอีกแล้ว เพราะว่ากินน้ำน้อยนะคะ นอนน้อยนะคะ ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวไปกินเข้าไปเลยไม่ทันได้ดูนะกลัวนิดนึงเหมือนกันหนึ่ง
อืมนัวมากพอบอกพี่อิงนั่งตามมาแล้ว
มาได้เลย
สั่งเอา
มาตอนนี้
น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
อือหืออร่อยชีดุยซึ่งตอนโพกินเข้าไปอ่ะโบกลัวคำแรกอ่ะโบกลัวมันแบบเนี่ยเข้าใจปะโบก็เลยแบบกินกัดกัดสู้มัน แล้วอีกอันที่อร่อยมาก หอยเป๋าฮื้อ เป่าฮื้อที่นั่นน่ะตกตัวเราไม่ถึงร้อยนะห้าสิบหกสิบบาทเองอะแล้วก็เอามาหั่นเอามาลวกนิดนึงใช่ปะแล้วก็หั่นเป็นซาชิมิโอ้ยอร่อยมากแล้วคุณลุงเขาก็น่ารักมากด้วย เพราะเราอะซื้อค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็จะมีปลาย่างมีปลาซาชิมิมีปลาหมึกดึบใช่ไหมแล้วก็ซื้อปูด้วยเป็นปูตัวหนึ่งนะคะ ปูที่เอาไปนึ่งอะอืมนั่นแหละเขาก็เลยแถมเป็นหอยมาให้คล้ายๆหอยแครงบ้านเราแต่ไม่รู้เขาเรียกหอยอะไรนะคะ อร่อยมากถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่อร่อยมากๆแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ เพราะว่ามันสดจริงๆอะเพราะว่าเราไปเลือกเองไปปูซานรอบนี้กินร้านขนมปังไปร้านหนึ่งก็แอบคือเขาพูดไงดีอะเราอาจจะมีความคาดหวังด้วยรูปลักษณ์มากเกินไปหน่อยมั้งเพราะว่าที่ร้านเขาว่าขนมปังน่ากินทุกอย่างชิ้นใหญ่ presentation ดีคนต่อคนต่อแถวเลยนะแต่ว่าไม่ได้รอนานประมาณว่าคนต่อแถวแถวซื้ออะเยอะไอเราก็อุ้ยน่ากินน่ากินอยากอยากลองซื้อไปกินที่ห้องดูแต่อย่างที่บอกบางอย่างที่ไม่ควรจะหวานอะชีหวานอะเข้าใจปะแต่เหมือนหวานที่ตัวแป้งเข้าใจปะซึ่งหอมเนยอะไรปกติเลยคือไม่ได้บอกว่ามันไม่อร่อยนะทุกคนแต่แค่ว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าคือบางทีเราอยากจะกินขนมปังเค็มอะเข้าใจคำนี้ไหมอยากกินขนมปังเค็มแต่มันดันออกหวานก็เลยแบบโหรวะอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบก็เลี่ยนๆไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจเป็นว่ากินหวานไปแล้วแล้วกันก็คือมีตัวหนึ่งที่ซื้อมาเป็นเหมือนคล้ายๆขนมปังช็อกโกแลตเป็นเหมือนแบบเป็นพายอะพายไปเหมือนแบบพายผีเสื้อชุบช็อกโกแลตอันนั้นน่ะก็คืออร่อยเพราะมันควรที่จะเป็นของมันแบบนั้นไงเข้าใจปะแต่อะไรที่เราซื้อมาเป็นแบบขนมปังห่อไส้กรอกครัวซองห่อไส้กรอกเนี้ยแป้งหวานขนมเนี่ยไปกินแค่นี้นะแต่เรื่องของกินน่ะนอกเหนือจากตลาดปลาที่ว่าอร่อยมากแล้วว่าเจเธอต้องไปกินร้านเนื้อย่างฮันอูชื่อร้านเหมือนชื่อฮันอูอะไรเลยสักอย่างอ่ะเพราะมันอยู่ใกล้ที่พักฉันมากแล้วตอนแรกคือสุ่มๆเพราะหิวกันอยากกินเนื้อย่างเนื้ออร่อยมากแบบอยากทำเงี้ย อร่อย อร่อยอย่างเงี้ยเข้าใจปะอร่อยทุกหัวคือเราเป็นร้านเหมือนคุณลุงคุณป้า คือเลือกคือเพื่อนอะ search จาก Naver Map ปกติอะไรเงี้ยว่ามีร้านปิ้งย่างใกล้ฉันไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เจอร้านนี้เพราะมันอยู่ใกล้ที่พัก มันเหมือนจะชื่อฮันอูหรือสักอย่าง ซึ่งฮันอูเนี่ยมันเป็นชื่อสายพันธุ์วัวของเกาหลี ที่เขาอนุรักษ์กันไว้ อนุรักษ์ในที่นี้คือเลี้ยงไว้เพื่อกินในประเทศโดยเฉพาะ ก็คือเขาคงอยากจะทำเป็น feel เหมือนแบบเหมือนวากิวอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออซึ่งแบบไอเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะแล้วก็มันเป็น à la carte นะคะไม่ใช่บุฟเฟ่เราก็เออไปไปอยากกินเนื้อย่างเฉยๆก็มาก็สั่งมาเป็นแค่สุ่มๆสั่งด้วยนะเพราะเมนูเขามีไม่เยอะมีแค่ห้าส่วนให้เลือก นอกนั้นก็จะเป็นต้มซุปกิมจิอะไรก็ว่าไปอย่างงี้ใช่ปะไอเราก็เลือกมาเลยประมาณ สี่ห้า อย่าง อร่อยทุกอันหอมไม่เหม็นเนื้อเนื้อคือแบบเอออร่อยอะมันเป็นเนื้อที่ได้เคี้ยวหอม แล้วพอกินจิ้มกับพวกโคชูจัง ตัดด้วยกิมจิ ตัดด้วยไชเท้าดอง สวรรค์ เนื้อหวานนุ่มหอม แล้วเนื้อที่สดอะเรากินเราจะดูออก แล้วกินเคี้ยวแล้วกินแบบย่างแบบ medium rare นิดนึงนะ โซเนี่ยไปอยู่ย่านฮงแดที่พักนะ ซึ่งรอบนี้เป็น AirBnb เหมือนกัน เปิดประตูสีน้ำเงินเข้าไป จะบอกว่าที่พักมีทั้งหมด สี่ ชั้นครึ่งเกือบ ห้า นะคะ อันนี้ชั้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมา เป็น feel dinner table ค่ะ เป็น feel มีความต้นไผ่ มีความมูจิ มีความญี่ปุ่นผสมเกาหลี มีความน่ารัก แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ชอบโซนนี้มากทุกคน อิสแบบครัวเลย อยากแบบเป็นแบบว่าเนาะ เออ แดดจังเกิมแล้วว่าไป ก็ความจริงอะอยากได้ที่พักที่แบบอยู่ในฮงแดเลย แบบที่ลงมาแล้วช้อปปิ้งเลยอะความจริงความตั้งใจแบบนั้น เพราะว่าเราไปโซลเพราะเราอยากไปช้อปปิ้งไปกินอะไรเงี้ยเป็นหลักเนาะ แล้วเหมือนดันกะเขาเรียกว่าอันเนี้ยไม่ได้เชิงกะพลาดเบอร์นั้นแหละ แต่ตัวเลือกมันน้อยแล้วเพราะเราดันจองช้าที่ที่พักในเมืองอะเข้าใจปะตัวตัวเลือกมันเลยเหลือไม่เยอะ พอช่วงนั้นคนไทยก็ไปเที่ยวเยอะเข้าใจปะได้ที่พักที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมาก คือต้องนั่งรถออกไปอะแต่ก็ยังประทับใจเหมือนเดิมเพราะว่าที่พักเป็นที่พักสี่ชั้นความจริงมีดาดฟ้าด้วยแต่ไม่ได้ขึ้นไปเลยค่ะหนาวมาก เอกเนกมาก มุมที่ cozy ที่สุดของบ้าน <laughs> cozy แค่ไหนไม่รู้ ยืดแล้วหนึ่ง แล้วไปต่อกันเลย ชั้นต่อไป <laughs> บ้านหลายชั้นก็มีข้อเสียนะคะ นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว พบเจอกับนี่ ฝากติดตามช่องวิทย์กลับด้วยค่ะ นี่ค่ะ ห้องนี้เราตกลงกันแล้วความจริงมันเป็นห้องนอนหนึ่ง แต่เราติดตกลงว่าเดี๋ยวจะกางกระเป๋าทุกอย่างในนี้ถูกต้องค่ะ
Walk in closet.
ถูกต้องแล้วนี่ก็คือห้องน้ำทุกคน ห้องน้ำเนี่ย ด้านนั้นอ่ะเป็นจะเอ๋นะ เป็นไม่มีอะไรนะคะ เป็นเก็บอุปกรณ์ ไปกันต่อ หอบกรุ๊ป นี่ ห้องนี้คือห้องที่โบจะนอนนะคะ กับซีแกรมแล้วก็แพรพลอย เพราะมันเป็นสาม ตีเลยสามเตียงซีแกรมแพรพลอยแล้วก็โบโมอย่างนี้นะคะ ก็เลิศๆแล้วก็ขึ้นไปอีก ไม่จบ ไม่จบ นี่คือห้องนอนของบาบอมแล้วก็กัปตันนะคะ ให้เขาสวีทกันไป แต่ว่า Airbnb ก็ก็น่ารักเหมือนเดิมคือครบเลย อันเนี้ยน่ารักกว่าเดิมตรงที่คุณป้าคุณเจ้าของอะเป็นเหมือนคุณรุ่นคุณแม่นิดนึง แต่ก็ยังเป็นคุณแม่ที่ดูแบบไม่ได้แก่มากนะ แล้วเชียบริการดีมาก คือ ความจริงแล้วอะมันจะมีบริการที่เป็นเป็นบริการของเขาอยู่แล้ว คือเขาจะให้เลือกระหว่างเอารถมารับที่สนามบิน กับให้ทำมื้ออาหาร traditional ไว้ให้เป็นมื้อเย็นวันแรกที่มาถึง เราเลือกรถ เพราะว่าอาหารเราซื้อกินเองได้ชิวๆอะไรเงี้ยเนาะ แต่มันดันเกิดอุบัติเหตุที่มันเป็นวันวันที่สองเนาะ วันที่ต้องย้ายกลับเข้าโซล แล้วคนขับรถอะ ยังไม่ค่อยกลับมาทำงานกัน เข้าใจปะรถน้อยอะเออ รถคนขับรถน้อย แล้วเราต้องเรียกเป็นรถตู้คันใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเรามีกันสี่คนแล้วแล้วกระเป๋าเราก็มีอะไรเงี้ย แล้วเรียกปุ๊บเขาก็เลยไม่รับเราอืมไม่รับอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วตอนนั้นอะหนาวมาก เราก็อยากรีบไปถึงที่พักเนาะ เราก็รอให้เขาเรียกไม่ไหว ก็เออกัปตันเนี่ยเพื่อนโบที่เขาเป็นคนประสานกับคนที่เป็นเจ้าของอะก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพวกเราเรียกกันเองไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเหมือนเราก็อยากรีบกลับที่พักอะเออแบบไม่ต้องเรียกให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าขี้เกียจรอแล้วอะไรเงี้ย ทางเจ้าของเขาก็เลยรู้สึกผิดมาก เขาก็เลยแบบว่างั้นเขาขอ support เรื่องค่าใช้จ่าย ก็คือเราเรียกไปอะแคปหน้าจอเรื่องค่าค่าเดินทางค่าแท็กซี่ส่งไปหาเขาแล้วเขาก็จะโอนคืนให้ ซึ่งก็เรียบร้อย แล้วไม่พอเขาบอกว่าเพื่อเป็นการขอโทษเขาจะสั่งไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในย่านนั้นน่ะ มาส่งให้ตอนกลางคืนอีก เป็น feel นี้
เป็นไก่ย่างอะไรอร่อยรสชาติเป็นไง
เป็นไก่ทอดเป็นไก่ทอด อร่อย คือเอาจริงมีความคล้ายๆบอนชอนนะ แต่มันจะไม่ใช่ไก่ทอดที่แบบหนังกรอบกรอบอะเข้าใจปะเป็นไก่ทอดที่ไม่ได้ชุบแป้งเยอะอะเออ แต่ว่ามันจะเป็นไก่ทอดที่เหมือนเคลือบซอสแบบซอส garlic อะไรอย่างเงี้ยมาแล้วอร่อยมาก อร่อยเลย อร่อยเลยทุกคนแบบถือว่าดีเลย เพราะว่าเขาทอดได้ไม่แห้ง ก็ถือว่าอร่อยจริงๆก็ก็ตามสมคำล่ำลือนะ เพราะเขาบอกเขากล้าพูดเลยนะว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้ นี่อย่างนี้เลย มาแล้วค่ะ นี่ล่ะเลิศเลิศเมาจนอบขนมปังเสร็จ เธอเข้าใจปะเมาไปเรื่อยเรื่องเกาหลี คืออยากจะบอกว่าเอาเป็นแบบสรุปภาพรวมของกินเกาหลีที่เป็นโซนขนมหวานอ่าอย่างนี้แล้วกัน คือบอกว่ารอบเนี้ยโบมีโอกาสทั้งไปกินทั้งแบบเค้กเนาะมีทั้งเค้กซึ่งเอาจริงปะโบว่าเทรนด์เค้กของเกาหลีอ่ะมันไม่ได้ฉีกมาก อันนี้ในมุมโบนะ มันไม่ได้มีความแบบอัปเดตเทรนด์แบบสุดๆไปเลย ต้องหาอะไรใหม่ๆนำหนึ่งเก้าเสมอเบอร์นั้นอะโบว่าเกาหลีอะเขามีความ original บางอย่างอยู่ คืออย่างเช่นพวกจุดแข็งเขานะ ผลไม้ สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย และเราจะรู้กันว่าเวลาเราไปกินเค้กหรืออะไรเกาหลีอะมันจะมีความมินิมอลบางอย่าง เข้าใจปะการตกแต่งมันจะมีความน่ารักกระปุกกระปิเออ ซึ่งอันนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะที่โบมองคุยกันเหมือนภาษาเบเกอรี่เนาะโบว่าครีมของเขาอะมันจะมีความแบบ คือเขาน่าจะใช้ครีมที่เป็น dairy นะ ก็คือน่าจะเป็นครีมนมเหมือนที่เรากินอะแต่ว่ารสชาติอะมันไม่ได้มาทางเหมือนครีมที่เราใช้ที่บ้านเราขนาดนั้นอะมันน่าจะเป็นครีมของบ้านเขา get ปะไม่รู้ว่ามันเป็นครีมผสมหรือใส่ icing ลงไปหรือเปล่า เพราะอย่างที่ว่าว่าคนเกาหลีบอกว่าติดหวานนะ สรุปแล้วอะแต่ตัวเค้กเขาไม่ใช่ว่าหวานนะ คือมันมีความนัวหวานน้อย หอมสตรอเบอรี่เนาะ fresh ๆขึ้นมา แต่ว่ามันจะมีรสชาติครีมบางอย่างอะที่ไม่ค่อยคุ้นชินเวลาอยู่ที่ไทยนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ส่วนเรื่องขนมปัง เคาะไปเลย ใครไปกินขนมปัง ขนมปังเกาหลีหวานค่ะ ติดหวานค่ะ ติดเธอไม่ไหว ติดหวานหน่อยอยู่ด้วยกันหน่อยได้ไหมก็จะปะอาริกาโตโกไซมัสอันนั้นมันเกาหลีญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นเออสรังเฮโยก็จะเป็นเกาหลี เออ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็โบว่านะ ใครที่อยากจะไปลองกินที่เป็นชิโอปัง original อะโบว่าควรค่าแก่การไปนะ ถ้าสมมติถามว่าร้านดังๆที่เขาไปต่อคิวกันเยอะๆเนี่ยควรค่าแก่การไปลองไหมคะ โบว่าควรค่าแก่การไปลอง เพราะว่าหนึ่งมันชิ้นมันพอดีคำแบ่งกับเพื่อนกินอะมันกำลังดี เข้าใจปะเออ ตัวอย่างชิ้นเนาะนี่ไซส์ชิ้นประมาณนี้เลย แต่เขาอะจะเป็นอ้วนกว่านี้ เขาจะเป็นอ้วนอ้วนกว่านี้หน่อย เข้าใจปะอ้วนในที่นี้คือเขาจะป้อมกว่านี้ ว้า
รีวิวขนมปังเกลือ ซื้อแล้วเหรอ
อือแล้วก็
ได้ได้
อร่อยมาก หอมเนยเนยฉ่ำมาก แล้วก็แต่ว่าอันเนี้ยเค็มน้อยนะ เค็มไม่เยอะมาก
เค็มแบบอร่อย
แล้วข้างนอกกรอบ แล้วข้างในนุ่ม
ใช่
อันนี้เราจะมีความแบะออกมาอย่างนี้ใช่ปะแต่เป็นประมาณนี้เลย แต่ของที่เกาหลีอ่ะ ข้างนอกตรงเนี้ยเขาจะนุ่มไปเลย แต่ถ้าตูดกรอบๆประมาณนี้เลยเนี่ยที่เราทำกันวันนี้แบบนี้เลย คือโบอ่ะรู้สึกว่าโบอ่ะความจริงโบอยากกินทั้งสองรอบ อยากไปซ้ำและอยากหิ้วกลับมาเมืองไทยด้วยซ้ำวันนี้เลยถือโอกาสอยากกินมากๆ กลับมาก็เลยลองทำกินเองนะคะ อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ว่าเราก็ adapt เท่าที่เราเคยทำได้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ต้องไปถึงเกาหลีไง โบบราวก็มี แล้วไหนๆก็ไหนๆเนาะดูซิชิโอปังโบบาวอ่ะมันจะไปสู้ชิโอปังของเกาหลีได้หรือไม่ โอ้โห ตูดกรอบมาก ดูดิ ได้ยินไหมใช่ปะ ตูด crispy มากคุณแม่ นี่ อือหือ หนูแป้งเขาจะนุ่มนะคะ กรอบที่ตูดแบบนี้ หอมเนยมากๆ แล้วเป็นโพรงข้างในแบบนี้เห็นไหม หืม เนื้อมันไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะเจ มันเป็นนุ่มหนึบนะ อือหือ ฟินละ นี่แหละ เพราะว่านึกถึงเกาหลีก็มาให้พี่โบบาวสิ เกี่ยวอะไรวะ งงมาก เฮ้ยอร่อยมาก เอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นของที่ได้มาจากเกาหลีนะคะ ไปซื้อไปช้อปปิ้งมาเนาะ เอาจริงนะดีว่าถือว่าช็อปน้อยนะ ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะว่าเหมือนแบบค่อนข้างที่จะเหมือนเสียตังค์ไปกับการกินเยอะมากแล้วนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกครีมสกินแคร์แล้วก็เป็นแบบเครื่องสำอางใดๆนะคะทุกคน ยกตัวอย่างไหมยกตัวอย่าง แน่นอนปะไปเกาหลีอะ ทรี ซี อี ต้องมาเอออะไรประมาณนี้ จองแซลมอนจังแซลมอนอ่าอันนี้คือโบความจริงที่ไทยโบก็ซื้ออยู่แล้ว แต่พอไปที่นู่นนะมันถูกกว่าเยอะมาก หรือว่าจะเป็นน้ำหอมรอบนี้ ไปทุกทริปทุกประเทศโบต้องได้น้ำหอมกลับมาหนึ่งอัน แต่ว่ารอบนี้ซื้อเป็นขวดเล็กมานะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นของ เอส ดับเบิลยู สิบเก้า เป็นแบรนด์ที่แบบหลังๆเพิ่งมาดังแบบ เอาจริงกลิ่นมันจะมีความ clear คล้ายๆกับพวกเลลาโบอะไรประมาณเนี้ยเออนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยไม่ได้ราคาไม่ได้สูงมากด้วยนะคะ น่ารักเนาะ แล้วก็เอาจริงพวกสกินแคร์โบก็จะแบบถามเพื่อนนะ เพราะเพื่อนที่ไปด้วยกันอะชีเป็นสายแต่งหน้า ชีก็ชอบแบบชีก็จะมีอัปเดตตลอดอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็จะได้ลิปของราคามาเยอะมากนะคะ สอง สาม สี่เลยนะคะ เพราะว่าชีใช้ดีจริงนะคะ ประมาณนี้เธอ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ Gentle Monster อยากรู้ไหมล่ะว่าข้างในคืออะไร ไม่ให้ดูนะ เป็น feel ว่าถ้าอยากอยากให้แกะกล่องคลิปแยกไหมเออ ใครอยากรู้ว่าแบบว่าโบมีของสะสม หรือโบมีของช้อปปิ้งอะไรที่ไปซื้อจากต่างประเทศมา หรือว่าอะไรชอบซื้ออะไรพวกนี้ของจุกจิกเนี่ย บอกว่าเอ้ยอยากดูแบบ unbox คอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวเผื่อเรามาเมาเมาใจจอยเรื่องแบบเอ้ยอาจจะออกจากครัวเพื่อไปแกะของไป beauty ไปแต่งตัวไปเอ่ยใดก็ได้หมด อ่ะขอดูหน้าคนจัดกระเป๋าหน่อยค่ะ โมเมนต์ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เยอะด้วยนะเธอ Bowmo Journey จะได้ออกไปไกลกว่านี้ แล้วก็เอาอะไรกลับมาทำให้พวกเธอดูสนุกสนุกแบบนี้เป็นเพื่อนยามเหงาก่อนนอนทุกคืนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไปละเด้อไปแล้วนะ 안녕하세요 อันยีฮาเซยา อันยาฮาเซยี อาริกาโตโกไซเอาเป็นเกาเป็นกะญี่ปุ่นกลับไปอีกแล้ว ไปค่ะ